โอเคก็กลับสวัสดีกันดูนะครับอยู่กับผม TheWAgamer ตอนนี้เราอยู่กับซาต้านะฮะพอดีมันให้เล่นตัวละครฟรีทุกตัวก็เลย อยากลองเล่นซาต้าสักคลิปหนึ่ง เฮ้ยแต่ ทำไมมันมาเดินไวจัง โอเคเราชนกับวีล่านะ เราเล่นซาต้าต้องระวังนะเพราะว่าไอ้พวกโลมมันจะมาเติมเรา หรือเปล่าใจเย็นเพื่อน แน่ไม่กินนะสตันนะเด้ อย่าไปเติมบนนะเพราะว่าบนเป็นสกัดฟอร์เรนเอาไม่ไหวแล้ว ตายไหมอ่ะ เรียบร้อย first blood ฟอร์เรนนี้ยังไม่สองยังเพิ่งห้าวเลยเพื่อนเอ้ย ตายนะ อันนี้เราก็มาเคลียร์แล้วก็กลับไปล่างเหมือนเดิมนะ ไอ้วีล่าเวทเหรอ วีล่ามาเวทเหรอ นี่ไง ฟอร์เรนฟอร์เรน เอาดิเนี่ย เอามันฟอร์เรนฟอร์เรนเอามัน สวย ต่อได้ต่อได้นะต่อได้มาคนเดียว โอเคมันหนีมันหนีแล้วก็ปล่อยนะให้เพื่อนเอาไป สกัดจังหวะนี้ลุมตุมมง เราไม่เติมนะเราจะเอาคลิปเพราะว่าซาต้าต้องรีบสี่ไม่งั้นสู้ใครไม่ได้นะ โอเคสวยเพื่อนเราแล้วฟอร์เรนเอาไปละ อุ้ยตายนะ ตายนะตายนะ ขอทีนึงขอทีนึง ขอทีนึงเพื่อน ไอ้เชยเอ๊ะมันเอาเดี๋ยวเขาบอลลี่มามันเลือดมันเด้งอะ มันเลือดเด้งยังไงวะวัดงง มานานแล้วหมดเราจะไม่บวกนะ โอ้เอาได้เฉยเอาเอาละเฉยวัดงง อะไรนะงงหมดแล้วรัดช็อตได้เฉย วัด ที่แรกนู้นยังไม่ได้ซะแล้ว โอเค ไม่หนู เสร็จพี่ไอ้น้อง ฟาร์มอยู่เหรอขอบใจสำหรับบัฟแดงนะครับฟินี่ แหม เฮ้ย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 ไม่เอาตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ ขอร้องไม่เอาตัวนี้ ยืนเฉยทำไม มันมาวะมันเอาวะ โมเลนมันเอาวะเฮ้ย แหม เอาอย่างเลยนะมึงอ่ะ รอเมียนตีก่อนดิเฮ้ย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  ตายนะ แตกสวย ขอบใจเรียนน่ะ เดี๋ยวช่วยเข้าไปเข้าไป อันตีมีอันตีมีอันตีมีเข้าได้เข้าได้เข้าได้ เฮ้ยเครื่องตกเครื่องตกไอ้เชี่ยเครื่องตก อาชีพ เอาไปล่างคนหนึ่งดิ เอาเทียวตาย damage เราพอ อย่างก็พอ มันไปชันป้อมขนาดนั้นแล้วด้วย ห้าแตกครับ แตก เอาทำร้ายไม่ต่อย ทำเก่งอะไรเพื่อนพูดถึงใครเนี่ย โอเคต่อไปเราขึ้นมงกุฎเลย มงกุฎเวทอุ้ยโมเลนจะตายนะ โอเคเราไปเติมบนเลย ฟเรนถามแล้วใครคาเฟนี่คาเฟนี่ คาเฟนี่ยินไม่เห็นเหรอ เออได้สวย ตายนะ ตายนะไอ้เชี่ยวีล่าไม่ถึง สกัดเอาเอง สกัดขอวีล่าแตกสวย ขอให้มันซอยกู้เพื่อนช่วยด้วย โจ๊กเกอร์เอามัน โหเพื่อนยิงว่าว ถอยก่อนถอยก่อนเพื่อน12 วิ12 วิใจเย็น8 วิเพื่อน8 วิ ก็รู้ อยู่ในนั้นกดแข็งรอเลยครับรออะไร เทลมาเติมแล้วเกาเข้ากลางนะ วีน่าอยู่ล่างโอเคเราไม่ต้องกลัว แต่คาเฟนี่ ยืนอย่างนี้น้อง คิดอะไรอยู่ยืนอย่างเงี้ยตาย คาเฟนี่รู้สึกเหมือนจะ เล่นไม่ค่อยเป็นมั้ง ยืนหลายรอบแล้วเนี่ย ชวาบ ขอบัฟหน่อยนะเพื่อนแต่ฉันไม่ได้บัฟนายคิดตายอย่างไงล่ะ เว้ย แหม ตอนนี้รีบบินขึ้นเลยครับจังหวะนี้ปับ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 แตกนะ แตกเฮ้ยแตกอ้าวไม่ตายด้วยสุดยอดเลย นี่ขนาดยืนเฉยๆนะนี่ เอาไปขึ้นดูดเลือดเวทเลยนะแวมไพร์นั่นแหละ ลุยครับจังหวะนี้เรียบคลิปแล้วไปฆ่าสกัดดีกว่า อยู่ไหนสกัด เฮ้ยพ่อหนุ่มโมเลนนายกำลังทำอะไรนะ จะหนีพี่เหรอไอ้น้องตาย แหมก็จะไปหาสกัดเลยเจอโมเลนนี้ต้องเอาดิครับรออะไรเกมนำไงครับ เกมนำทำอะไรก็ได้ ยืนวับทำไมอ่ะเฮ้ยอ๋อโจ๊กเกอร์ skill ว่าว เฮ้ยต่อยหมดก่อนแล้วให้วาร์ปไอ้หนู นายคิดว่าฉันจะบินเข้าไปในป้อมอีกรอบอย่างนั้นเหรอ ไม่เลยไม่บินเข้าไปแล้วนะ นายไม่ต้องมาทำยืนวาร์ปนะ เพราะว่าฉันจะโถมเข้าไปในป้อมนายยังไงล่ะสกัด โอ้ยเครื่องตกดีนะมันไม่บินเสือขึ้นมาเฮ้ย โทษทีพอดีหิว จังหวะนี้มาแล้ว โอ้ย skill ไม่ถึง ถอยดิครับ อะไรกันเก่งแจกหกแล้วนายมาถึงใครนะ เดี๋ยวใจเย็น5 วิ5 วิเพื่อน ปินโชคตัวอะไรกูป้าปะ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  เฮ้ยอย่าตายนะไม่เอาเออ ไหนวะเนี่ย ได้นะได้2เลย เราต้องตีป้อมแล้ว จังหวะนี้เลน่าไร้ค่ายิงก็ตามไม่ทันสกัดมี flicker นั่นไง flick ไปละ โอเคเราจะไม่เดินชิดขอบนะเพราะว่าเมื่อกี้มันอยู่แถวนี้ น้องคาเฟ่จ๋าไอ้เหี้ยเอ้ยมึงเอาอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้หนูทำอะไรพี่ไว้ตายนะ ตายขอคิวหน่อย สกัดยา อย่าสกัดดาวรุ่งสิสกัดไม่เอา เฮ้ย ตาย จังหวะนี้ยืนกันอย่างนี้ สกัดลุงคิดอะไรอยู่ ตาย เจาะมาแล้ว เฮ้ยจบเลยเพื่อนจบได้นะจบเลยจบเลย ไปเร็วไฟไฟไฟจบเลย เร็วเร็วเร็ว จบเลยจบได้รีบจบเพื่อนแล้วแพ้ เพราะว่าซาต้าน่ะมันเก่งแค่ต้นเกมกับกลางเกมเท่านั้นเพราะ late game มันจะตาย ง่ายเกินไป แล้วเทลมาไส้นี่ ตายนี่ ปินได้ไม่เป็นตายเป็นอมตะ มันมาอีกแล้ว โมเลนมาแล้วเพื่อนเราจะตายหมดนะ อ๋อโมเลนตาย what the heck เฮ้ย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  ไปแล้วโว้ยไม่ตาย flicker โยกไง เห็นนะบนเห็นเมื่อกี้แวบๆนะ โอ้ยปัตบาเฮือ ตายแล้ว ตาย ตายวิ่งออกมาก็ตายรู้ไว้จบป้อมเลยเพื่อน เร็ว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 ไฟเยอะไฟเยอะเฮ้ยใครมันเกิดเกิดรัวๆจังวะ มาดิมาดิ เอาตายเอาจบเอาจบแล้วเหรอ บินโชว์ไปรอบนึงปับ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  ปับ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 เนี่ยบินโชว์หน้าป้อมโคตรเท่เลย นี่ โคตรเท่เลย โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้บ๊ายบาย